นะ
แม่นครั้งแรกแหละข่อยฮู้ว่าแล้วสิมาเดี๋ยวนี้ข่อยเลยใส่ใจอยู่พร้อม
เอาซิมึง เอ้ย
เอาเอาเอา
เอาซะเอา
บ่ข้าเจ้าบ่เห็นติดนี่ค่ะ
เป็นว่า
มาเทื่อเดียวเทื่อเลขกะเฮ็ดกันมื้อนี้
คิดบัง เออโอ
มื้อหน้าเด้อมื้ออื่นมาเด้อ
้ยเนาะ
เอาคักๆเด้อ
โอ้
มื้ออื่นนี่คักเลยสุด
อ่า
เป็นภาพว่าแต่งตัวหล่อๆมา
ฝีมือเลย
เออ
หมดแล้วแหละ
มายังเนี่ยนี่จมยังเนี่ยนี่
อ่ะสบายดี
โอ้
ว้ามายืนมีแต่ฟูล้อๆว่าจากได้ไปเห็ดแนวเนี่ยแท้แต่เถ่าและแนวหมดแล้วอ่ะ
โอ้เจ้าก็คืองามเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้เห็นสองมืองามขึ้นได้ว่ะ
โดย โดย
อ่าอ่าอ่าเนาะ ไปใส่มาสองมือนี่
โอ้ยไปขายกันแล้ว
บ่ ขายคะแนน
มื้อนี้หันมื้อนี้เขาก็โทรมาอยู่แต่กระแลมยังเหลือหน่อยแล้วบ่ได้ไปสิเฮ็ดกระแลมก่อนมื้อแลง
บ่ อืมเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยมาสองมือแล้วบ่พอมาเจอเพิ่น
แม่น
เนาะ
กระแลมเขายังหน่อยเลยบ่ได้ออกไปมื้อนี้มันไปมันก็บ่คุ้ม
อ่า เป็นจังไดมื้อนี้ อ่า อ่า <laughs> เอาเนาะ กินมีช้างอันนี้นะ
มาอร่อย
โอ้มักชะลอย
แม่น
สบายดีน้องลิงลิงมื้อนี้น้องเอ้ยเนาะ พบเจอกันมื้อนี้ ทางไอ้จิตอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้ออื่นก็ไปหาหน่อไม้
อื่นไปหาหน่อไม้
หน่อไม้สิเบิดแล้วอยู่โต๊ะ
ไปหาหน่อไม้มาแกง
ฮะ
หน่อไม้สิเบิดแล้ว
สิเบิดละ
แม่นโต๊ะหน่อไม้สิเบิด
อันนี้อันนี้เตรียมการนี่ใช่นี่นะ
อันนี้ก็ล่างไว้ไว้ใส่ตำแบบบางทีคนก็สั่งตำหัวสีไทยบางคนก็
อืมอันนี้เด้อันนี้เด้จ้ะ
อันนี้ก็เผาไว้กินกับจุกับจินั่นแหละ
หมักลิ้นไม้
กินเองบ่
บ่แล้วก็ขายคือกัน
ใคร
อันนี้เฮ็ดแจ่วปลาแดกและเผา
เจะปลาเล็กละเผา
แม่น
อื
จั่งซี้เลย
มแซ่บ
แม่น
อืมมีมีเมนูหยังจ้ะมื้อนี้นะ
มื้อนี้ก็มีอยู่ มีต้มหน่อไม้แจ่วกะปิแกงเห็ดเพาะก็มีมื้อนี้
อ๋อ
ก็ ซอยจุเฮากระดูกข้างเดี๋ยวเดียวเฮาบ่พอมื้อนี้
อ๋อ มื้อนี้น่ะบ่ได้ไปบ่
แต่
บ่ได้ไปกะแล้วเฮายังน้อยเดียวแหละบ่ได้ไปไปแล้วมันบ่คุ้ม
อืม
ยังเหลือสี่ห้าสิบ
มันบ่คุ้มค่าคันไปเลยน้ำมันรถน้ำมันรางเฮาเด้
อืมอืม เด้
ไปใช้ก็ต้องได้หลายอย่างไปยังเหลือน้อยเดียวแต่มื้อแลงก็สิเฮ็ดตอนค่ำแล้วก็
อืม
มื้ออื่นจังสิไป
อืมอืมอืม
มาแต่หาหน่อไม้ก็ตอกเคียมเครื่องแล้ว
ได้ บ่ได้ไปเนาะไปสองมื้อมาบ่พอสองมื้อว่ะ
แม่น บ่
อ่าเพิ่นว่าเอ้ยจิตเอ้ยว่ะทิ่มลูกทิ่มเต้าได้เพิ่นว่า เนาะ
บ่ได้ทิ่มแล้วกับป้าแน่แล้วเด็กๆหน่อยบอกไปหาแล้วมาหากินนะไปหาแล้วจะได้กิน
เออ เออ เออเนาะ
แม่น
เหงานะเพิ่นอยู่อันกับน้องก็ได้
บ่เหงา
อ่าบ่จักแนวเฮ็ดเด้ ติ๊กติ๊กติ๊ก เออมีแต่แนวหลงๆลืม
นั่นนั่นบ่
เนาะ อ่า
อาศัยอีแม่อยู่นำ
อ่า อิหยังก็ลืมเนาะ แม่บ่มีแนวแบบว่า จื้อได้สักอย่างบัดนี้
เราก็ เราก็จื่ออยู่
ฮะ
เราจื่ออยู่
จื้อหยัง <laughs> ได้ขายหยังแน่แล้วมื้อนี้ซะ
อ่านอ่าน
ฮะ
ตำมะฮุ่งก็มีแล้วกินบ่
ฮะ
ตำมะฮุ่ง
ตำบักหุ่งบ่ ตำบักหุ่งทอดอันหมูบ่
ตำมะฮุ่งทอดหมูบ่
มีข้าวเหนียวบ่
อันนี้ห้องหมูมี
ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆบ่
หมูมีเลย
อืม
พอกินข้าวเจ้า
บ่มักเด้คำว่าข้าวเจ้านี่มันบ่ค่อยนั่นปานใดเฮา
แล้วก็ขี่รถไปซื้อให้อยู่นอกก็ได้ข้าวเหนียวมี
บ่อย่าดอกเนาะ อืมเอาเมนูข้าวเจ้าแหน่ซะเนาะมีไผแหน่สิกินนำนี่เนาะ อ่าโอ้วัดความสูง เนาะ
เหมือนตัวเองคือตัวน้อย
บ่าวประธานป้อง บ่าวเชียง
บ่าวทานป่องว่าเสียโอ้หมานี่คักไว้เลยเลยนี่
อืม อืม
ค่ะกันยังไม่ได้กินอ่ะ
กินข้าวบ่
มื้ออื่น
นี่ก็หมกทั่ว
หิวข้าวแล้วนี่
นี่ก็ตำหมกทั่ว นี่บอกทั่ว
อ่า โอ้คือมืดแท้เนาะมื้อนี้เนาะเป็นจังไดก็
มีตำแตง
ตำแตงไหม
อ่า
ตำแตงอ่ะ
เนาะ
ตำแตง
กระหมากนี่
เบิ่งเบิ่งใต้ไฟก่อนพี่น้องเอ้ย
มันดิบได้
เด็กตะกี้
ดิบก็แซ่บอยู่
นี่มีสัญญาณอยู่บ่อยู่นี่เนาะ
อืม จังวะเนาะใต้ไฟก่อนเด้อ
มันมืดพ้นก็ไม่ใช่มืดนะ
อ่า ใต้ไฟก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะเอาเอา มีเมนูแนะนำเอาแบบเด็ดๆได้มื้อนี้มีบ่ผัดพริกแกง
สบายดีเด้
ผัดพริกแกงบุมี
อ
บ่มีบ่
บุมี
อยากกินผัดพริกแกงบ่มีผัดพริกแกง เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
สบายดีเฮ้ยตะปุตะปินะเดี๋ยวนี้
โดย เออเออตะปุตะปิคือกันกับเจ้าของนะ <laughs> เออเออตะปุตะปิคือกันเจ้าของนะ
ยังเฮ็ดยังไงนะโอ้คือมีแต่ไข่ลายแท้แต่ลูกค้าลายแท้นี่
อื
แบบว่าเฮาไว้ใส่ทอดใส่หั่นใส่หนีเด้แล้วก็เอาไว้ตำ
ม
งามอ่อนเลยก็มี
เนาะ อืม
อุ้ยหมักเล็บไหม
อ่าอ่าให้ชื่อเจ้าสิกินหยังมื้อนี้
โดย
น
หากันเนี่ย
เอาตำแตงเลย
ำเมนูมาให้ดีกว่า
บ่
อะไร
แบบกินง่ายๆได้
ฮะ
เนาะ
ตำแตงบ่ง่ายบ่
ผัดกระเพาะกะเพราอย่างนี้นะอยากจักบาทหนึ่งนี่
กะเพราไข่ดาวเนาะ
กะเพราไข่ดาวผัดกะเพราหมูสับเอ้ยจิต
เจ้า
ไข่ดาวเด้อ
เจ้า
ตำแตง
บ่บ่
ตำแตงมาเจ้า
บ่ใส่อันนั้นนะบ่ใส่หัวหอมนะ
เออบ่ใส่เด้อหัวหอมเด้อ
อืม
เจ้า
ตำแตงตั้งข้าวเจ้า
เจ้า
อืมบ่กินเหรอ
บ่กินบ่
อืม
กินก็บ่กินนะ
ไข่ดาว
ตกตกลงกันเลย
ไข่ดาวไข่ดาวกับอันน่ะ
เออคอยได้แล้วนี่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
กะเพรา เนาะ
กะเพราหมูมันเนาะ ถือถือบังคับมันมาเจ้านะพอเจ้าอยากตำบักแตงแล้วบ่ได้กิน
เฮา เอาชุดแล้วอยากอะเอาน่ะ
ตำบักแตงก็ตำได้จะเป็นหยังกิน
บ่เป็นหยัง
อืม
โอ้ยจะพอสอข่อย
อืม มามามา
อ้าวนี่เป็นคนก่อนเป็นคนก่อน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
โซชิมือ
มีหยังจะอันแบบมากินง่ายๆนะ
วาสนาตาตาเสียงเงียบคือไข่นี่บ่ทันได้
นอกจากผัดกะเพรา
โอ้โห
กินกินบ่จุก็สิเฮ็ด
ฮะ
<clears throat> กินแบบจุ
วานนี่ก็กินจุ
กินแล้วชิมแล้วเมื่อวานนี่
กินแล้วอันนี้เค็มบ่ลูกเฮ็ด
<laughs> เออ
เค็มไร
เค็มไหมเค็มเมื่อวานนี่นะ
เค็มเด้อ
แม่
ลดลดลงเด้อดีปริมาณเด้อ
แม่เฮ็ดหันแซ่บเวอร์แล้วนะบ่บุญนะ
อืม
เป็นอะไรเชยเฮ็ดจังได๋เฮา
ฮะ
ผัดกะเพราเด็ด
กะเพราเนาะง่ายชุดเนาะ
เออง่าย นี่รส
มา เอา กะเพราเนี่ยอยากกินอันน่ะผัดพริกแกงแล้วก็บ่มี
เอาหมูมาสิ
มีหมูมีหมูแบบหมูชิ้นบ่บ่หมูสับ
หมูชิ้น
อืม
หมูชิ้นก็มี
เอาหมูชิ้นเอา
เดี๋ยวมาลูกอยู่ในช่องช่องชั้นสอง
อืม เอา
กินบ่คือกันเนาะ
เอาเฮาอยากกินหมูชิ้นเด้
อาบแล้วบ่น้ำนะ
อ่า
อาบน้ำเลย
มามา
ลิงตามมาเพชรแดงลิง
อาบน้ำเลย
เอาตำตำตำมาเร่งมือเร่งมือมา
บ่ได้ลูกค้ามาเตรียมรอเลยได้ไว้ได้แม่ค้านะ
เออ มามามา
สองสามออเดอร์ต่อคิวอยู่ได้
อ่าเร่งมือเลยนี่เนาะฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเร็ว มาเร็วกินเว้ยจิตป่านนี้โคตรโคพี่น้องเลย
เอา บ่ได้พ้อแล้วสองมื้อเลยเร่งแล้วได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เออเรางามขึ้นเนาะ
โอ้งามเลยอ่ะตุปุตุปิอยู่แล้ววะ
อดีเด้ เออ
เออ
โมเมนต์ว่าย่องกินได้โมเมนต์ว่าย่องให้เจ้ารถละคงราคากับข้าวโมเมนต์ด้วย
เออ
บ่ได้ซ้ำเก่าข่อยผัดว่า
เออ แต่แต่เก่าเราบ่ได้งามในนี่เนาะ
เพราะเราสดใสขึ้นเลย
อืม เออ
ล่าเริงขึ้นอย่างนี้
อืมอืมอืม
อ๋อแนวนั้นบ่
แม่น
แม่นแหน่บ่ได้พ้อสองมื้อนึงก็เปลี่ยนไปดีเนาะ
ล่าเริงขึ้นแบบมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเก่า
อ่า อืม
ป้าหู้แล้วว่าไผหลักงานของข่อยนี่
มันยังบาดนี่
ลิงลิงหลักก้อยแจ่วกินสมนี่
โอ้เจียวยังอั่น
แม่บ่ให้กินเด้
บ่ให้กินเจียว
แม่บ่ให้กินสม
อืมอีหล่ากินส้มบ่
นี่เด้นี่เห็นคักแน่นี่ฮะ
อ่าเรียบร้อยบาดนี่
หลักฐาน
อ่า
แม่นบ่ได้ให้กินนะพอกินอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ไปหานางค่ะไปใช้ลูกเสิร์ฟน้ำเย็นไป
อ๋อหมูชิ้นนี่ต้องหั่นบ่
เอาบ่หั่นเฮ็ดอะไรซะ
เอาหมูสับซะสามมันจะได้ไว
โอ้ยหั่นเลยนะค่อยออกมาคราวเดียวหนึ่ง
อ่าผสมกันก็ได้เอาเป็น
ลงกันเลยลูก
อ่าเอาเป็นอันว่ากับข้าวแบบจานเนาะเด้อมันจะง่าย
ลาดบ่หรือว่าจาน
อาจานก็ได้มัน
เอาใส่จานเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวที่เหลือก็เอาข้าวแล้วก็ไข่ดาว
โอเค
เนาะ
ลิงอัดเข่าสามจานลิง
อ่า
ใครจะเขา
แต่
ยัง
ยกเว้นหัวหอมเด้อ
บัวใส่เลยนะ
บ่ใส่
คอยพัดบัดเดียวเลยบัวใส่เลย
อ่า ใส่แต่อันใบมะกรูดกับ
บ่ไม่มาขูดบัวใส่ได้
กะเพราเอามันจะหอม
บัวเป็นแนว
<laughs>
โอ้โหไปเลยเลยเจ้านี่
เจ้านี้เอาแต่อาหารแปลกๆพัดเอียนมาใส่
มันจะหอมเนาะ อืมโอ้เอียนบ่กิน
เอาตามนะแม่หมักเพชรพบานแนวไหนอีกหมักเพชรกับผักอันนั้นเทียมตามมาด้วยมันเกียมเครื่องจ้ะ
อืม อืม อันเอาไปรับจ้างเฮ็ดอาหารยังเมื่อวานนี่น่ะ
โอ้ยไปสอยเขาอยู่เพื่อนบุญเลยสิ
เอาว่าไปรับจ้างซะ
กระดับจ้างเอ้เมื่อคืนเขาใหายลำเซนสองเซน
คือให้หน่อยแต่เนาะ
ตั้งไปสอยตั้งหาท่านเราจังสั่นใช่ปะ
<laughs>
บ่หับจ้างคือว่ากระโพดกระโพ
เออโยมันต้อง
เลยว่า
มันต้องว่าว่าอันคำว่าจ้างมันต้องหลายๆเด้เนาะอ่าคำว่ารับจ้างนี่
มันเห็นไปอัดเข่าไปสิทอดไข่ดาวขึ้น
อื มเอาเอาเอา
พอพัดมันบ่ได้ยาก
นี่ไม่ไหว
วายนี่เช็ดยังวายนี่
ดีอยู่
ฮะ
ยังบ่ฮู้ยังบ่มีเมนูจัง
ยังมีเมนูบ่เอามาไว้ก่อนอืม
ไว้ก่อน
เอาผัดกะเพราพี่น้องเอ้ยเนาะหมูมันอืมหมูสับมันๆเนาะอ่า เอาเอาเอาให้ไอ้จิตเพิ่นอ่าดำเนินการก่อนเนาะ
ไปนางขาเด้อ
อืมเอานั่งท่าเด้อไข่ดาวพอดีแซ่บๆมันเด้อ
เจ้า
เดี๋ยวนั่งท่าก่อน
เจ้าเจ้า
เนาะ มามา มา เปิดแฟลชใจก่อนพี่น้องกันเนาะมันมืดอ่าอ่าให้เบิ่งดู
โดย เด้
เออได้อยู่นี่ โอเค เนาะ เบิ่ง ตับ เข้านะ
เดี๋ยวดีมาอีก
ฮะ เฮ้ยบ่ลี บ่เตียง
มาสองคนเลย
อืมบ่แม่น
รถคันสีดำ
หืม
มาใหม่
มามา
หลีกได้หลีกได้
มาเลยมาเลย
เอาไปกับข้าวมาให้
ที่ที่เขาอีกคน
อืม
ได้บ่ทำเนี่ย
ได้ได้ได้
ได้แล้ว
แม่น มันจังจี๊ดจ๊าดดีอย่าใหม่เด้
อุ้ยมันสิไปใหม่ได้จังได
อืม อย่าใหม่เด้
มีทาง
ยันใหม่เด้
เอาแม่
ตั้งไว้อยู่เตียงเลย
อืม อืม มืดเนาะ
อืม
ลูกออกมาแล้วล่ะ
นะ นั่นแหละ สำนี้พอบ่ต้องกินหลายมื้อนี้
ผมก็ได้ว่าบ้านให้พ่อเลยพอปะ หน่อย
<laughs> บ่ <laughs> บ่กินหลายมื้อนี้แต่ว่าในใจเรามักใส่หน่อไม้
น้องไม่มีได้
อยากได้อยู่อยากใส่อยู่
บ้านเลยสีกได้
ฮะ
บ้านเลยสีกได้
คันใช้รถได้บ่
ให้เอาปิดไฟไว้อ่ะเนาะ
เฮาคนถ่าก็ได้ไหม
บ่เขายังมันหนัง
อืมเฮาอยากใส่คือพริกแกงนี่นะ เสียดายบ่มีพริกแกงเนาะอยากกินพริกแกงนะ เนาะ
พี่เจเป็นยังไง
อ้าว
พริกแกงเป็นพริกซองเลย
อ่าอยากกินผัดพริกแกง
พริกเขาเห็ดอันนั้นแกงเขียวหวานนะ
อืม อ่า อืม นี่แหละเขาผัดถ่าได้บ่ เขาผัดถ่า
พัด บุข้าวพัดนะใส่พร้อมกันใส่พัดเขาเนื้อเขานะ
เห็นบ่ อืม แบบสูตรใส่หน่อไม้นำได้เฮา
มาจานจานจานเฮาเอาไปกินนะ
อ่านบ่ มามา
ตั้งเนอะ
มา นั่นแหละนั่นแหละ แซ่บคือหยังใส่หน่อไม้ โอ้ยันแต่บ่เผ็ดนะเนาะ ใส่บ่ได้เป็นหยัง
โอเค <laughs> พายุนะเขากินบ่ได้นะ
<laughs> กินได้กินเผ็ดได้เบิดทุกคน เนาะ อ่ากินได้เบิด อืม
ไปตีตอนน้อยตอนใหญ่เด้อ
เออบ่ยากเนาะเรามักกิน จังแซ่บ แต่ว่ากับอันนี้หน่อไม้เนี่ยมักผัดใส่ไข่
ผัดใส่ไข่แซ่บแล้วก็ผัดใส่หมู
อ่า ผัดใส่ไข่เนี่ยโอ้สุดยอดเลย
ผัดใส่หมูก็แซ่บ
อืม
อัดไว้แดทอดไข่ดาว
โอเค
เอา แก๊สนี่ใช้ได้สองหัวแล้ววะ
ใช้ได้สองหัว
แก๊สนี่ยังไม่ได้เติมจักเทื่อป่ะ
ยังชิเบิดเลยเด้จะได้ไปเติมเลย
อืม
แม่ตักเอาอีกนั่นน้ำมัน
ทอดเลยรสไข่ดาวบ่เป็นหยัง
ทอดรสไข่ดาวมันเป็นยังหรอกแต่ว่าให้มันร้อนก่อน
ให้ไพ่มาก่อนใช่ให้บบุญมันพี่ก้องทอดอะไรนะทอดราดใส่เทิงๆรสมันยังกินพร้อมกัน
อืม อ่า มามามา
ทอดเอาบบุญ
อ่า
จักหน่อย
มาข่อยทอดเองฉัน
โดย
มามา ยากหรอกเรื่องอันน่ะทอดไข่ในถนัด
ถนัดเนาะ
อืม แต่เห็ดไก่ไข่บินยังได้วะ
อืม
อ่าตัวหนุ่ยยังอื้ออื้ออื้อเป็นอะไร <laughs> เออ
เป็นย่านเลย
บริยานจังดีเนาะ
แม่น
เอ้ยเอามาโอ้โห โอ้คือคักก็ดีเลยผัดกะเพราใส่หน่อไม้นี่ เนาะ
มันจะคือออกอันนั้นหลายตัว
เราต้องหานี่เด้อมาไว้นี่
มันบ่มีหมอว่าง
โต๊ะ
ก็จะไปหาใช้
เนาะ
เดี๋ยวถือไข่มาบุญ
โต๊ะค่ะ
นี่มันฮ้อนหรอบ่
มาถือไข่
อืมมันทอดเลยตักขึ้นพองตักออกค่ะมันทอดเลย
ฮ้อนหรอบ่ โอ้ ว่าสิชิมน้ำมันอยู่
จะไปหาเรื่องนะ
หนึ่งสองสาม ยันยังบ่ฮ้อนเหรอ
มันแตกได้เอาลงคือเอาลงต่ำ
เนาะ
เอาขึ้นก่อนนะน้ำมัน ตัวนี้ฟองมัน
เออกินก่อนเนาะ
ต้องเอาออกหนึ่งเอาออกแล้ว
เออเพราะมันเป็นฟองอันของหมูเนาะ
ฟองหมูเลย แต่ว่ามันกับโบได้นั่นดอกแต่ว่านั่นแต่ว่ามันสิเห็นในไข่บ่งามเฉยๆแต่เรื่องแซ่บมันแซ่บคือเก่า
โอ้ยังบ่ฮ้อนครับ
โอ้ย
เนาะ
บ่ทันได้ให้เอาขึ้นให้เอาลงก็เอาลงเลย
เป็นจังซี่
มันบ่เป็นหยังดอกแต่มันสิติดก้นหม้ออันติมีน้ำถิ่มจะดีแล้ว ถิ่มให้เด้อ
ๆงานนี่บาบุญทอดไข่เนาะ
ทอดไข่เอง
แม่น
มาน้องมาแรงน้องลามาโลลาทอดไข่
ทอดทอดจนไหม
ทอดก็ทอดจนใหม่น้ำมันหมูเฮ็ดนาหมูตู้ยู่ไอ้จี
โอ้ย
โอ้ย
พูดแล้วบ่
ได้ได้นี่
เอาขึ้นเลย
เนาะ
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
ได้ได้เนาะ
โอ้
แล้ว โอ้ยแตกแตก
โอ้แตกแล้วเนาะมัน อันนี้เลย
จะต้องตักขึ้นเลยแล้วไม่ต้องเงียงไปแล้วเฮาไปคีบออกต่างหากอีกจากจากน้ำมันมัน
เพราะว่าน้ำมันมันทันห่อนคักเลย
เอาตะหลิวบ่
ฮะ นี่ก็ได้
ใช่อันนี้สบาย
ตอนใส่ตะหลิวบ่เป็นในร้านนะ สายญาติเนาะ
บ่มัน ได้ผิดพลาดอะนะกิน
ค่ะเห็ดไหมยังมีสามหน่วยอยู่
น้ำมันเฮามันหลายโพดเนาะ
มันหลายหดกันแต่หลายแห่งทอดง่าย
มันสุกโพด
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
แต่ไข่ทอดแต่ไข่มันอยากชุกโพด
หนึ่งมามันมันมันอมน้ำมัน
โดย โดย โดยโดยโดย อีกยังก่อนจะบอกอีกก่อนขึ้นเลย
แบบไม่อี
เอ้ย ผู้ว่าผู้ว่าแม่เจ้าบ่
บอกแม่อีแม่อุ้ยบอกไปแล้วเนี่ยบ่เป็นผู้บ่าวข่อย
เอ อ
น้องค่ะ
นั่นแหละ มันหลายคนเนาะ
ขึ้นเลยบ่บ่บุญ
ได้เนาะปิดเนาะ
ปิดเลยปิดปิดเลยปิดเลย
ปิด
หมุนมาเบื้องพี่เออ เป็นผักความมันยังมาลึงก็ได้บ่
อืม อืม เรียบร้อย
แล้วแล้วเบิ่งเบิ่ง
นี่มีแต่น้ำมัน
กลับไปใส่จานใหม่อีกกับตักออก
เอาโอ้ย
โอ้ย
น้ำมัน
ตกใจ
น้ำมันเต้น
มันเหี่ยได้บ่บุญ
เนาะได้แล้วเนาะ
บ่ได้เขาไปคีบออก
โอเค มามามา
ปลา เปียกเบิดได้ไม่ถูกนะอยู่
มาน้ำมันมันเต้น อืมเอา
ตักเอาลูกตักใส่จานใส่จานมันเลยลูก
โอเคเนาะ
เดี๋ยว
ได้แล้วบ่ตัวนี้
ทีแรกแล้วใส่กะเพราก่อน
โอเคโอเคเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ใส่กะเพราก่อน
อันน่ะเอิ้นทางนั้นก่อนสิกินน้ำอยู่บ่ ทางนั้น
กะเพราไหม
ใส่พี่น้องเลย
ไม่มีหู
มาเลยไปไปทางนั้นแล้วเลยได้
อ่าทางนั้นแล้วแต่กันไปได้
ไปไป
แล้วเราบ่สเจ็ด
แล้วเลยเด้อ
เรียบร้อยแล้วเนาะโอ
อ่า อืม้ ไปไปซะเนาะ
ไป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 
ยังลำตุ้มอยู่
อ่าข่อยเฮ็ดสั่งเอาเป็นจานนะ
อันนี้
จักจาน
จานเอ้าจานใหญ่อันนี้แบบตักข้าวมากินรวมเลย
รวมเลยบ่ อ๋อ
อืม สูตรใหม่ข่อยเฮ็ดในนี่นะ กะเพราใส่หน่อไม้
เอาใส่หน่อไม้
อืม อ่าแซ่บเลย
โอ้ผักเด้อ
ไปซะไปเนาะกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าดูไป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 เนาะ
ไปกัน
มา ห่อเรียบร้อยเนาะนี่ สีสันแบบใหม่มื้อนี้ อืม แซ่บคำใส่หน่อไม้นี่ เนาะ มามา อ่ากับข้าวเอามีมีแต่กะเพราอย่างเดียวได้มื้อนี้ อ่า ข้าวยังอีกอยู่บ่
ถามเบิดแล้วค่ะยังคงอีกเพราะว่าเขายังสั่งอีกอยู่สี่กล่องจะเอาไปส่งกันน่ะ
หึ ไปส่งอยู่
แม่นเขาสั่งมากินเขาโทรมาสี่
อืมเอาเอาจานมากเลยมาตักแบ่งอันกินน้ำกันนี่นะน้องเมฆนี่แหละเนาะอ่า
สบายดีเด้อ
อ่า พาผู้บ่าวมาหาเลยเจ้าจิต แล้วจมหาเนี่ยเมื่อกี้นะ
อ๋อ
อ่า
อาจารย์เพลงอะไรลูก
อ่า
น้องแม่ถ้าบอกในคลิปจะ
สบาย
มาเก็บเก็บหมดยัง
เออ จะเบิ่งว่าในไหนจะเบิ่งว่าในไหน
อีกสองใบ
ในคลิปแล้ว
ฮะ
ในคลิปแล้ว
เบิ่งว่าในไหนน่ะในคลิปเราน่ะ
อะไรมีบ่
บอกเตียงเราอ่ะแนวหนาวผู้สาวเนี่ย
เฮ้ย โอ้ เอฟ ซี ด้วยนี่
เออ
เออ เอฟ ซี นี่เนาะ มา
แล้วปะป้องไง
มาเดี๋ยวมาป้อง
มาแม่
มามา
เบิดบ่เขาเขานะ
กะเพรา
กะเพรา
กับอ่า อ๋อคักแท้นี่แท้เท่าไหร่นี่
เนาะ เอา แซ่บได้มื้อนี้นะอ่า
แม่เฮ็ดเองได้มื้อนี้เนาะ
อ่าแม่เฮ็ดเอง
ลูกเฮ็ดมีแต่ละลืม
อ่า
แค่นี้เอาหมดไปแล้ว
<laughs> เอาเอาจานมาให้เอาในแบ่งข้าวนี่นะ
เอาขวดนี้ไปให้เดี๋ยวสองใบ
ไผ อ่าเนาะกินข้าวกันทั้งบ่เตียงเพิ่นอ่าล้มโทรศัพท์อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเฮากินก่อน
กินได้ป่ะนี่
เอากินได้แล้วเนาะอ่าแมงเมากิน
ยังมีแมงไม่แมงเมาบาด
แมงแมงเมากินก่อนเลยนี่เนาะ
เอ้า
เดี๋ยวจะไปโทษความมีแมงไหม้แมงเกาะ
มีแล้วนี่สาวจิต
อ่า เนาะ
นี่
อืม
เนี่ยมันตั้งโดนแหละเจ้าเห็นอยู่บ่ดอกไฟน่ะสวย
เอ๊บ อืม แมงเมาใครอยู่หรอวะอืม
เอามีไหน
<laughs> เออ เอ้ยอันนั้นนั่งนั่งใกล้ผู้บ่าวที่จักเล็กจักหน่อยพอมีแฮงโดนๆน้ำมาเทื่อกะ
เจ้านี่หาแต่เนี่ยว่าวเนาะ
มันนี่ตะมุตะมุใช่ป่ะ
ตะมุตะมิแต่เห็นเนาะ
อ่าอ่าเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
กินข้าวมื้อนี้
อ่า
เอายัง
อ่ะ
ชิม
เพิ่มบ่
สีมือ
จักสิเอาหยัง
อันนี้คือหยังอันนี้
ทำทำไม
ใช้ข่อยช่างนะ
อ่ะตักเอาเนาะแบ่งเอา
ไอ้รวมที่ได้ครับ
อ๋อ
เอานี่แล้วนี่ นี่แล้ว
สูตรใหม่บ่
ชุดใหม่
อืมจักจี้ข่อยเฮ็ดกะเพราร่วม
อ๋อนี่แล้วกะเพรา
ยังได้กินได้
เรียวเนาะ
กะเพราหน่อไม้
เอ้า
เนาะ
มันดอกนี่
อ่า อ่าอ่าอ่า
เอามาลุยตรงนี้
อ่าอ่า โดย เอาลุยลุยลุย
จัดไป
เอายังเพิ่มบ่ซะ
หืม
ไข่ไข่เจียวบ่
พอละพอละครับ
โอ้แมงเมาก็อยากพี่น้องเนาะพอสำนี้ก่อนเนาะ
โดยโดย
อันนี้คือทดลองก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่เราต้องกินดีแล้วค่ะ
อืม อ่าทดลองก่อนเนาะโอ้แมงเมากินก่อนเลยใครยุ่มตกมาก็มีขนน้ำอันนั้นอันปีกมันหล่นเนาะเนาะ อืม มามาเนาะ เอา
มาเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวกินก่อนจ้ะเนาะว่าเตียงเพิ่นลมโทรศัพท์เฮากินก่อนบัดนี้มาโอเคจ้ะพี่น้องกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
เจ้ามาเด้อ
อ่าอ่า
เป็นไงนี่เนี่ย
โอ้ อ่าตัว
อืม
เอ๊ะ นี่นึกว่าอะไรเห็นในกัน
บ่ยันยันแล้วขึ้น
<laughs>
แต่ละคืน
เออเนาะเราเราก็มีคำหยอดของเราเลย
หักเดี๋ยว
เนาะ อย่างนี้ได้กับ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมกับพ่อเราน่ะใครเนี้ยพี่น้องเนาะมีมีห้าเลยนะคำพ่อเราบ่มีห้าเลย
นี่ก็นั่งหาข้าวซุปแล้วสิพัดไปส่งเขาอีกสี่กล่อง
พัดยังบัดนี้นะ
ทะเล
ทะเล ว่าย
นะมาเป็นน้ำ
ทะเลไข่เนี่ยนั่นไข่ดาว
เอาเอา
กินกันบ้างอ่ะ
อีกสี่กล่อง
กินคือกันนะ
อืมบัดเลย้
โอ เพิ่นมักไอ้นี่นี่
เจ้าประแดงเอาบ่มีได้
มีบ่
มีก็เอามาเอามา
ตักมาเลยลูกใส่ถ้วยลูก
เอาตักมาจัดมา
จะ
หมัก
ผู้
ตักหน่อยเลยเด้อลูก
ขึ้นฟ้า
แมงเมาพี่น้องเอ้ย
หมักขึ้นฟ้า
มากันบ่ใช่มามาเอาไป
อืม ขมคักเลยเนาะหมากนี่นะ
ไม่ขมไหม
ยามนี่ก็ยังมีเฉยเนาะ
เอ้าก็เป็นยำนี่เนาะ
มื้อนี้ก็หุงหลายจ้ะ ก็ยามนี่แหละมันมีจนไหนก็เบิดแล้ว
เฮ้ย แต่เก่าบ่แม่นเด้
เฮ้ยยำนี่แหละ
ยามเกี่ยวข้าวได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ยามเกี่ยวข้าว เนาะ
งามนี่แหละ
อืมเอาเอาเอา
ครั้งแรก มันก็มีมันก็มีแต่แมงเม่า
ครั้งแรกว่านี่ได้กินนี่
เอ้าก็ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกบ่
ได้เลย
ข้าข้าเจ้าเปิดอันนี้นะ
แม่นครั้งแรกแหละ
ได้เลย
เอาชิมเบิ่ง
คอยพูดว่าแล้วชีมาเดี๋ยวมีคนเลยใส่ใจอยู่พร้อม
เอ้ย
เอาเอาเอา
เอาซะเอา คำบ่แช่ก็เอาตรงๆเนาะเด้อ
อืม
บ่แซ่บกับบ่ทันได้เนาะบ่ยาวสิเบิดน่ะ
มันยังมันบิดลงแต่จานกันนั่น
แซ่บอยู่
ฮะ
แซ่บ
มอดบ่ดอกไฟดอกนี่
แซ่บอยู่เนาะ
หมดจ้ะ
เบิ่ง
บ่หมอนก็กินบ่ได้แล้วเนาะ
บ่มันก็เห็นหุ่งอยู่มันมันไหม้เลย
เออผ่านอยู่บ่
ผ่านผ่าน
อืมผ่านเลย
แซ่บว่าแล้วเฮ้ยแล้วใส่ยังคือคือสิเป็นมันบ่
อย่าประเด็ก
เจียวอันนี้เจียว อันนี้ได้นี่
มันเฮียได้
เจียวอันละหัวข่าเนาะ
โอ๊ยโอ๊ยโตก <laughs> จะมันเงียงคักเนาะ
เออเจียวหัวข่า
เดี๋ยวมันใหม่นี้
อืม เอาเอาเอาเนาะ มาซะพักเบรกกินนะบาทนี่เนาะ
อืมมันจะว่าอยู่นั่นแหละ
เออบ่ทันประทานป้องนะพี่
ด้วย
มึงให้เข่าข่อยมีเหอะ
น้องกันเดียวนี่
อืม
ปีกเงาอะ
โอ้ โอ้แมงเมาหลายเนาะบึ้แต่ปีกนี่เด้
แม่นเจ้าหน่อยนี้คำต้นที่แจ้งมันไรดี
พี่น้องเอ้ย เนาะ มามามากินกัน
อยากได้เฮ้ย
ไปจิตเพิ่นก็สิผัดกะเพราทะเลไปส่งอีกเพิ่นว่าสี่กล่องไปส่งใช้บัดนี้นะ
ส่งในบ้านเท่านี้
อ
เมื่อกับเมียให้อีกได้มื้อนี้
ื
เขายังบ่สุกถาเขาก่อน
มอืมอืม
กลับเมื่อนี่
โดยโดย
คือให้เมียคือให้
บ่ได้กินข้าวกับเมียอีกอะ
อ่าอ่าอ่าเนาะ
อิ่มอิ่มข้างนอกบ่
โอเคมื้อหน้านี่เดี๋ยวสิเฮ็ดสูตรนี้ถ้าว่าเมียว่า อ่าสิกินหยังน่ะสิสั่งกับข้าวมาให้เมียเลย เนาะอ่ามื้อหน้า
ครับผมเยอะ
ข้อยก็มีเกือบหมดทุกอย่างเลย
อ่า มีเกือบหมดทุกอย่างบ่
ไม่เกือบ
ผัวเด้มีอะไร
ยัง เจ้าพังคอยคักคอยเว่าว่ามีเกือบหมดทุกอย่างก็แสดงว่ามีบางอย่างที่บ่มี
แม่แม่ พ่อพ่อเขาตายแล้วเนาะ
ฮะ แม่นความลูกข่อยให้เลยนะ
โอ้ ยเนาะ
ได้มาใหม่วะฮะ
เออ
บ่บ่เอา
อืมถ้าถ้าถ้าเอาน้องเมฆบ่
แม่น
เออ
พูดแล้ว
มามาจะกินกินก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่เอาตรงนี้
กินข้าวกินข้าว
ด้วยด้วย
นี่เอาเด้อ
พัดใส่ไข่แซ่บใส่พริกไทย
เรียบร้อย อิ่มเบิดบาทนี่เนาะ เกี่ยงตับเลยพี่น้องข้าวบ่พอกำลังหุงอยู่เพิ่นว่า
โอ้ย
บัด
มันบ่ได้
เบิดแล้วบัด
เนาะ
เบิดกิน
ผู้ว่าผู้ว่ามากินน้ำมื้อเดียวหุงข้าวบ่พอ เพิ่นใส่แต่ใจเด้
เออบ่บ่
บ่ได้คิดว่าเราหิวข้าวนี่
บ่แม่นว่าผู้บ่าวกินหลายบ่จะบ่พอทุกเทื่อคือบ่พอ
เจ้าว่าเรากินได้ใช่ละ
เออเออ
เว้าหยอกซื่อๆเด้อผู้บ่าวเอ้ยเจอเพิ่นบ่มาหา
เออ อืม หมากนี่ก็เพิ่นจ้ำเอาจ้ำเอาพี่น้องเมื่อกี้นี่
ผมบ่คมเลยมากินในผู้สาว
อ่าหมากนี่ไหม้ก็บ่คมแล้ว
ปกติก็กินอยู่แล้ว ไหน
เอาเอาเนาะโอ้โตถือ คิว อาร์โค้ดมาเลยบ่น่ะ
สแกน
สแกนได้เดี๋ยวนี้นะ
เราพร้อมไหน
โอ้พร้อมเลย
เรา
อื
ข่อยพร้อมทุกสถานการณ์แล้วตอนนี้
อ่าแม่น
มเตรียมหมดเลย มีทุกอย่างแล้วเหรอวะ
จนเจ้าหน่อยมาว่าบ่มีเงินสดเด้ก็ให้สแกนแหละเดี๋ยวนี้
อืม อืม
ว่ายังเดือผัวได้ทันกัน
ถ้าบ่มีถ้าบ่มีสแกนได้เห็นได้บัดนี้
จ่ายเงินสด
ฮะ เจ้าก็คันบางทีคนมาว่ะเฮ้ยเอ้ยว่ะบ่มีเงินสดว่ะ
อ่า
เพิ่นคิดว่าข่อยบ่มีสแกนมื้อเงินข่อยบัดมี
อ่า
เหมือนความเล้าเหมือนความเล้า
ถ้าบ่มีสแกนอีกได้บาทนี่
เงินสด
ก็เอาเงินสด
เอาเงินสดบ่มีเด้
เอา
เอา
ติดหนี้ไว้วะเนาะ
ติดหนี้เด้
บ่ข้าเจ้าบ่เห็นติดหนี้ไผ
<laughs> สั่งเป็นแต่คนอื่นให้ติดบ่
คนอื่นให้ติด
ว่า
เจ้าบ่ให้ติด
ว่าว่ามันตาบ่มากินตั้งแต่แท้นี่
ยังก่อนน้ำน้ำไม่บานนะ
อันนั้นนั่นลูก
นี่นี่นี่น้ำถามเจ้า
จุกนี่ดิ
อ่าเอาเนาะเดี๋ยว อิ่มเรียบร้อยเบิดทุกคนเนาะ
โอ้แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้องเห็นแต่ว่าอิ่มอยู่แต่กับบ่เตรียมสติงเพราะว่าข้าวเบิดเนาะกำลังหุง
อยู่แล้วเจ้าน่ะบุญเพราะว่าเจ้ากินไรก็หมู่ จะบอกให้ก็ฮู้ว่าเจ้าบ่อิ่มนะ
เอาคืนนะเดี๋ยวนี้เออในโอกาสอะไรไงนะเดี๋ยวนี้
ข่อยให้ฮู้จักเจ้าเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม
เจ้ามาข่อยแล้ว เจ้ากินหน่อยบ่
มามาจ้ะ
พยายามบ่อยากเว้าแล้วก็ยังให้เว้าอยู่
เออ
ข่อยเจ็บคอเจ็บปากขึ้นบ่ได้
มามาซะเนาะกินเบิดป้าบ่เตียงไงเด้อเพิ่นยังล้มโทรศัพท์อยู่เอาเอา
ไปได้เถอะเนาะจ่ายเงินจ่ายคำแต่ไปเด้อ
อ่าจ่ายเงินนะบาทนี่ฉันเด้อ
เท่าไหร่จานเท่าไหร่
ดึกดื่นเลยนะพี่น้องสองทุ่มเลยนี่นะ
บ่ได้เฮ็ดของช่องได้
ฮะ
หึ
เจ๊มาเลย
บัดใจเงินเพิ่นมา
<laughs> มาจ่ายเงินไปจักเนาะ <laughs> เท่าไหร่เอจิตบาทนี่
มายังบัตรเนี่ย
เบิดแล้ว
บ่ทันแล้ว
<laughs> มาจ่ายเงินบ่
แสนห้าพัน
มาจ่ายเงินบ่เขา
เออ
แสนห้าพัน
เออแสนห้าพัน ไห้
โอ้ยลืมหมักลิ้นไหมค่อย
มามาจ่าย
เออ มันนี่บ่
ตรงนี้ไม่เอาบ่
ให้กินน่ะ
ไอ้กิน
บ่ว่าเรา
เออ
บ่เอาเอาหาพันหมักลิ้นไหม
เป็นแสนสิบบาทนี่
แม่แสนสิบ
ใช้เบิดเลย
เออเรียบร้อยแล้ว
เบิดแล้ว
ได้
เออ
เว้าอยู่
เข้าก็เบิด
เข้าก็เบิดเพราะว่ามากินน้ำมือเดียวนึงก็ได้
เออ แล้ว
เฮ็ดขี้ไร่เด้อเจ้าเด้อ ว่ามากินข้าวน้ำมือเดียวก็เฮ็ดเฮ็ดกินข้าวบ่อิ่มแน่นี่
หุงข้าว หุงข้าวบ่พอครับ
เออ
บ่ข่อยยังหุงอยู่บังเอิญมันเบิดก็หุงสองหม้อปกติ
เออ
อ่า
เฮาแต่ละมื้อก็จะไป
อ่า
ตายแทนที่แทนที่จะเฮ็ดให้ผู้ว่า
โทษข่อยหลาย แทนที่แห้งอิ่มแล้วมันนี่พิเศษใส่ใจพ่อมื้อนี้ฮะ
โอ้ยใส่ใจเหรอแล้ว
ใจใจลายจนเขาเบิด
ใช้บ่ได้เห็นเพียงกิจการนะ
ใส่ใส่ใจหลายเอาเขามาให้หน่อย
เออ
เออ
แทนที่จะเฮ็ดให้ผู้บ่าวติดใจดีกว่าที่ได้มาอีกนู่น
อ่าเข้าได้
เออ
กินข้าวก็บ่อิ่ม
เข้าได้หลายเนาะเออจังอิ่ม
บ่อิ่มแน่บ่แน่เลยมื้อหน้าจังมาอีกเด้
เอ
โอ
คิดฮอดเด้กินพอ้คิดฮอด
อแล้วเออ
เห็นเพราะแม่น
เด้
เราเรา
ความเล่าเลยเห็นเพราะ
เราก็มีชุดเราคือกันนะ
กินพอ
อ่า
อืม
คิดฮอด
งานเด็ก
เพราะกินหอด
นะ อ่าเนาะคำสิกินต่อกับบ่มีข้าวเนาะบาดนี้
พอแล้วซำนี้ก็ผู้ที่แซ่บคือได้เว้าหั่นแหละกินผู้ที่กินฮอด
อ่าอ่าอ่า เอาเดี๋ยวจ่ายเงินเราก่อนฉันเนาะ
เนาะ
แสนแสนกับห้าพันบ่
แสนชิป
แสนสิบเออ
มันได้ไหม
<laughs> ทั่วกับบ่ได้ในนี่ โอ้ยเนาะโกงในกว่าเฮ้ย <laughs> เออโกงยากแท้ไม่ค่านี่บ่ เบิ่งนับเงินก่อนเอาหนึ่ง แสนสิบเนาะ
โดย
อ่าให้แสนห้าก็ได้ เอาแสนห้าพันได้บ่เป็นแสนยัง
เห็นหาพันบ่ได้
อ่า แสน อ่าแสนสิบนี่เด้อ
เฮ้ยเอา
อ่า
ยาได้ไหมลูก
แสนห้าสิบบ่
บ่แม่นแสนห้าสิบ
ตัวนี้ถูกยาได้ไหม ถูกยาได้ไหมก่อน
เอาไปเลยแสนสิบ
เอา
ขอบใจ
เออ เอาเนาะ เรียบร้อยอิ่ม
ตีหนีไว้เด้อผู้
เนาะ
บ่เต้น
บ่าวเอ้ย
อ่าติดหนี้ไว้เนาะตัวนี้เนาะ
บ่ได้กิน
ไปไปจะอิ่มแล้วกันแยกง่ายแล้วบัดนี้เนาะ
เจ้า
อ่าจัดตะเบิ้นหาซื้อกับข้าวกับน้ำหาซื้อของสดของหยัง
ขอบขอบใจบ่บนได้เด้อเลี้ยงกับข้าวมื้อนี้เด้อ
ก็บ่ได้เลี้ยงได้ก็เก็บทีหลัง
กันบ่จ้ะให้ได้
โอ้ยข่อยลืมข่อยลืมไหลให้พวกเจ้าน่ะแสนชาวมื้อเจ้าจังหารกันสำบาย
เออ อืมผู้เบาว่าเรายังนั่นนี่ไปจักเลี้ยงก็ได้มื้อนี้
เอาสุเจ้าก็หารกันสุละสามสิบเลย
ง่ายบ่
นั่นสิหารกัน
ให้ผมผมว่าเคยเห็นครัวเราเคยอะไรเห็น
เออ เออ
ง่าย
เบิ่งดู
บ่ได้มาแต่แต่คือว่าเราเห็นครัวเฮือนเป็น
เออ เออ
เป็นแล้ว
โอ
ห้อง้น้ำมีสองห้องพุ่นน่ะ
อืม มามาเดี๋ยวเนาะโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยมีแต่คลิปนี้กันล่ำลาเลยนะบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเก็บจานนี่ละ
ได้การได้การ
โอ้ยเก็บเก็บบาทนี้เนาะ
เที่ยเครื่องมันพัดให้เพิ่นเด้อลูก
อืม
ไปส่งเขาอยู่ก่อน
อ่า
อ่า
สี่กล่องเลย
แล้วเรายังไปส่งอยู่เรากำลังหุงข้าว
อยู่ในบ้านเฮานี่นะห้านขายเครื่องย่อยอย่างเด้เครื่องเสริมื
อ ม
เพิ่นก็สั่งน้ำตลอดอยู่
หน่อยหน่อย
สี่
แซ่บหลายแซ่บหลายมื้อนี้เนาะปกติบ่แซ่บส่ำนี้อืม
แซ่บอยู่แล้วคอยเห็นนะแซ่บอยู่แล้วนะ
แซ่บแซ่บอิ่มคือเก่าเนาะ
ญาติกันกิน
อ่าญาติกันกินมื้อนี้เนาะไปจะกลับไปเด้อ
โดยโดยโดยเอาขอบใจหลายๆเด้อบ่บุญนะสบายดีขอบใจเด้อบ่เตียงบ่ได้กินก็ขอบใจสบายดีมื้อหน้า
ไปสบายดีเด้อเนาะมื้อหน้าจึงว่ากันใหม่โดยโดยไป โดยโดย
จะไปชิมไปชัง
เด้อ มื้อหน้ามื้อหน้า
มาเถื่อเดียวเถื่อเลขกะเฮ็ดกันมานี่
ผิดหวัง เออ โอ
มื้อหน้าเด้อมื้ออื่นมาเด้อ
้ยเนาะ
เอาคักๆเด้อ
โอ้
มื้ออื่นนี่คักเลยสุดที่
อ่า
เดี๋ยวพาพวกเราแต่งตัวรอๆมา
มือเลย
อืม
แม่เดี๋ยวเขาสิเพิ่มให้
อ่ะ
เอ้ยจังซี่เลย
โอเคโอเค
สิให้พี่หนึ่งอย่างเด้
อ่ะ
โอ้
อ
เอ้ยธรรมดาเลยนี่เนาะ
ย
ผู้บ่าวมามื้ออื่นน่ะพี่หนึ่งอย่าง
ไข่ไข่ดาวสองหน่วย
อ่า
เออเบิ้ลให้เอาสามเลย
ไปไปไปสนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาก่อนพี่น้องเอ้ยพบเจอกันคลิปหน้ามากิน เฮียนอีจิตเนาะไปพี่น้องไปแล้วก่อนบัดนี้สบายดีเด้อพี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเนาะบ๊ายบาย